แม่ป้านางนะป้านาง <laughs> นอนดิกตีนบายใจเลยนะมึงนะ <laughs> ต้องมายิ้มหวาน <laughs> ยิ้มหวานใส่เรา <laughs> สบายใจเนอะเออ เอาค่ะ ก็สวัสดีน้องๆทุกๆคนเนาะป้าวันก็มาแสดงความยินดีกับน้องๆที่มีชุดโปรอยู่นะคะ อ่า วันนี้ก็ป้าวันก็พาไปสองเด้งนะคะ อืม เจ๋งมาก ซึ่งป้านางเองก็นอนหงายท้องไปแล้วค่ะ นู่ นอนกระดิกเท้าอย่างเงี้ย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  ป้านางตัวละพัน พันพัน เลขเน้น ตัวเน้น พัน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  ตัวกลับสามร้อย ป้านางนอนดิกเท้าแล้วค่ะ หงายท้องไปแล้ว ส่วนป้าวันนั้นไม่ต้องถามถึงนะคะว่าจะได้เท่าไหร่ ชุด โปร นะคะ ซึ่งน้องๆเนี่ยมีใจ แบ่งปันให้ป้าวัน ป้าวันก็ตอบแทนน้องๆด้วยการให้ใจไป จับมือป้าวันไว้แน่นๆนะคะ แล้วป้าวันก็จะไม่ปล่อยมือจากน้องๆเช่นกัน ป้าวันจะพาน้องๆลุยค่ะนะคะ เจ็ดวันต่อไปนี้ เราจะลุยไปด้วยกันนะคะ ซึ่งก็ป้าวันก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกๆคนเนาะ เพราะว่าตัวเลขป้าวันเนี่ย อ่า ส่วนมากก็จะมาตรงๆนะคะ อย่างเช่นป้านางเนี่ย เนี่ยตรงๆ หนึ่งพัน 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 ซื้อแค่สี่เลขเน้น นะคะ เลขเน้น แต่ตัวนี้ก็กันนิดๆหน่อยๆ สองร้อย สามร้อย แค่นั้นเองนะคะ แต่ส่วนมากตัววงกลมเนี่ย ป้านางสบายแล้วค่ะ วันนี้ ได้แค่นิดๆหน่อยๆค่ะนะคะ ป้านางก็นอนกระดิกเท้าสบาย ส่วนน้องๆคนไหนที่ว่ามีชุดโปรอยู่ วันนี้แอดมินก็คงจะส่งกระดาษแผ่นนี้ให้กับน้องๆทุกๆคน อ่า จากป้าวันนะคะน้องๆคงจะได้รับกันหมดทั่วทุกคนนะคะน้องๆคนไหนที่มีโปรอยู่เนี่ยถ้าไม่ได้รับกระดาษแผ่นนี้ก็ให้ทักไปที่แอดมินนะคะเพราะว่ารายชื่อของน้องเนี่ยที่มีชื่อโปรอยู่ ถ้าน้องทักเข้าไปรายชื่อก็จะเด้งขึ้นมาทุกคนค่ะแต่ถ้าน้องๆคนไหนที่ไม่มีรายชื่อโปร ก็จะไม่เด้งนะคะซึ่งแอดมินเนี่ยเขาจะได้ เขาจะลงกระดาษแผ่นนี้ลงไปในในไลน์หมดนะคะถ้าน้องๆที่มีชื่ออยู่ในไลน์โปรเนี่ยเขาก็จะเด้งแล้วเขาก็จะรันส่งให้น้องๆหมดค่ะแต่น้องๆคนไหนที่ไม่มีรายชื่อโปรเนี่ยไม่ต้องทักไปนะคะเพราะว่ากระดาษแผ่นนี้จะไม่เด้งไปหาน้องค่ะนะคะ ป้าวันเนี่ย ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆที่ เข้าใจป้าวัน เข้าใจจุดประสงค์ป้าวัน ไม่ว่าจะเป็นน้องๆคนไหนที่ว่าได้รับสูตรเก่าหรือว่าสูตรใหม่สั่งเก่าสั่งใหม่ซึ่งป้าวันเนี่ยจะจับมือน้องๆพาลุยเอาทุนคืนค่ะไม่ต้องกลัวนะคะป้าวันก็จะออกมาให้เรื่อยๆพร้อมทั้งวิธีการสอนการแนะนำชี้แนะว่าตัวเลขเนี่ยเราจะจับแบบไหนอะไรแบบไหนนะคะอ่าวันนี้ป้าวันก็จะมาชี้แนะน้องๆนิดๆหน่อยๆนะคะอย่างเช่นอ่า เลขตั้งหลักของเราเนี่ยชุดโบราณเนี่ยถ้าวันไหนที่เขามาด้วยเลขคี่อย่างเงี้ยทั้งหมดนะคะ มาเลขคี่ทั้งหมดอย่างเงี้ยวันนั้นน้องๆไม่ต้องกลัวค่ะนะคะ ซึ่งเขาจะต้องมีเลขคี่มาให้เราเห็น หนึ่งถึงสอง ชุดนะคะ แล้วก็ให้น้องมาดูเลขตั้งหลักชุดที่สองของเรานะคะเลขตั้งหลักชุดที่สองของเราเนี่ยเขาจะมีเลขคู่อยู่หนึ่งตัวเลขคี่อยู่หนึ่งตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งชุดถึงสองชุดเขาจะมาเลขคู่คี่นะคะเขาจะไม่มาเลขคู่ถ้ามาเลขคู่นี่ก็น้อยมากค่ะนะคะน้อยมาก นอกนั้นก็จะมาคู่คี่นะคะ อ่าอย่างเลขคี่เนี่ยเขาก็จะมาให้เห็นหนึ่งถึงสองชุดนะคะให้พยายามดูตรงนี้แล้วก็เลขเทียบของเราชุดนี้ ชุดนี้นะคะชุด อาร์ เอ สี่ นะคะเลขสำรองค่ะสูตรสำรองนะคะที่ป้าวันได้ใส่ไปให้น้องๆนะคะซึ่งก็เป็นหนึ่งในสูตรของป้าวันทั้งสิบสองชุดของป้าวันสิบสองชุดฮานอย นะคะที่ป้าวันได้คัดสรรออกมาได้เอาออกมาจากในสูตรนั้นทั้งหมดเนี่ยก็จะมีทั้งหมดแปดสูตรด้วยกันที่ป้าวันได้ใส่ไปให้น้องๆนะคะซึ่งจะแม่นเป๊ะมากอย่างน้องๆเนี่ยขี้เกียจทำชุดอื่น ทำแค่สองชุดนี้ก็ได้ค่ะจับวินกันเลยค่ะนะคะ ให้น้องๆสังเกตดูเขาจะมาทุกงวดค่ะมาทุกวันไม่ใช่ทุกงวดมาทุกวันค่ะ นะคะ ถ้าน้องๆขี้เกียจจับวินเลยค่ะ อย่างน้อยๆเนี่ยมีมาให้เห็นหนึ่งชุดค่ะมาแน่นอนนะคะซึ่งจะเป็นหัวใจหนึ่งในสูตรของป้าวันที่มีอยู่สิบสองชุดเนี่ยป้าวันก็ได้ทำการคัดออกมาทั้งหมดแปดชุดด้วยกันที่เอามาอ่า เอามาตั้งเพื่อให้ตัวเลขเนี่ยให้เขา balance ให้เขาเข้ากันให้เขาอ่ายังไงได้จับน้องๆก็ได้มีตัวเทียบตัวเด่นแล้วก็ได้มีตัวจับนะคะ นะคะ อืมป้าวันจะพูดอะไรแล้ววะ อ๋อ คิดไม่ออกละลืมนะคะ ยังไงหนึ่งอาทิตย์ต่อไปนี้จับมือป้าวันให้แน่นๆป้าวันจะพาน้องๆลุยค่ะ นะคะลุยเอาทุนคืนซึ่งป้าวันก็หวังว่าน้องๆก็คงจะได้ค่าสูตรคืนแล้วต่อไปนี้ก็คือกำไรที่เราจะพะจะจับมือกัน ไปหากำไรนะคะ อืมอะไรอีกอะก็มีน้องๆหลายคนเนาะคอมเมนต์ มา เอ่อ ถามป้าวันป้าวันถ้าอย่างหนูเนี่ยหนูสั่งสูตรไปทีหลังสูตรเนี่ย อ่ายังมาไม่ถึงหนูจะเรียนทันไหมแล้วป้าวันจะออกมาสอนอีกไหม น้องๆไม่ต้องกลัวนะคะป้าวันจะออกมาสอนเรื่อยๆค่ะและพร้อมกับตัวเลขที่ป้าวันเนี่ยจะวางให้แล้วก็ อ่า วางตัวเลขให้แล้วก็จะมีการชี้แนะการสอนน้องๆทุกๆอย่างนะคะแต่ตัวเลขเนี่ยเหมือนตัวเลขตั้งหลักอะไรพวกนี้ป้าวันอาจจะไม่เอาออกมาเปิดเผยแต่เราก็จะมีโค้ดค่ะมีโค้ดที่อ่าสื่อถึงป้าวันก็จะมีโค้ดมาสื่อถึงน้องๆให้น้องๆพยายามดูเลขตั้งหลักเพราะเลขตั้งหลักของป้าวันเนี่ยค่อนข้างที่จะแม่นแล้วก็เป๊ะมากนะคะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวให้ป้าวันคิดก่อนเนาะว่า วันอังคารหน้าเนี่ยซึ่งป้าวันก็ต้องออกมาวางหน้าช่องแล้ว ว่าป้าวันจะมีวิธีไหนที่ว่าจะสื่อสารกับน้องๆด้วยตัวโค้ดของตัวเลขเนาะ เดี๋ยวให้ป้าวันคิดก่อนว่าจะต้องทำยังไงนะคะเพราะว่าบางอย่างเนี่ยป้าวันก็ไม่สามารถที่จะเอามาเปิดเผยหน้าช่องได้นะคะ อืม อย่างเช่นวันนี้ ลาวป้าวันก็ได้ทำการให้แอดมินเนี่ยรันส่งให้น้องๆที่มีโปร ทุกๆคนป้าวันก็หวังว่าชุดลาวน้องๆคงจะได้รับกันทุกคนนะคะสำหรับน้องๆที่มีโปรนะคะ อืมสำหรับน้องๆที่ไม่มีโปรก็ไม่เป็นไรวันอังคารหน้าป้าวันจะมาวางหน้าช่องให้นะคะก็คงจะสลับหนึ่งอาทิตย์วาง ฮานอยให้อีกหนึ่งอาทิตย์ป้าวันต้องกลับไปทำหวยไทยนะคะก็คงจะสลับกันอย่างนี้นะคะ ค่ะยังไงป้าวันก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆที่มีชุดโปรและได้รับกระดาษแผ่นนี้จากป้าวันทุกๆคนนะคะป้าวันขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ค่ะ ป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้นะคะ ยังไงก็ขอให้น้องๆโชคดี ให้ลาวเด้งนะคะให้เด้งบนและเด้งล่างนะคะ ขอให้น้องๆโชคดีนะคะทุกๆคนค่ะ